เช้าแล้ว เจ๊เจ๊ เจ๊ตื่นเร็ว
เออ อะไร
ตื่นเร็ววันนี้วันวันนี้วันศาสตร์จีน
อ่ะ จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวไปฉี่ก่อนโอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว โอ้ยขอโทษเจ๊ขอโทษอ่า
อุ้ย ไม่เป็นไร ใครเปิดละ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเอาผมเปิดก็ได้โอเค
ไปไปไป วันนี้วันศาสตร์จีนเหรอ
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยทำไม
ย
เมืองเรามีอะไรแดงๆด้วยอ่ะนายนนท์
ไหนหรอ
นี่ไง
อ๋อเขาติดสีแดงของภาษาจีน
แล้วฉันได้ข้าวมาหนึ่ง
เจ๊ผมมีอันนั้นจะให้เจ๊มีของจะให้เจ๊นี่ไงอ่างเปา
อะไรนะ เอ้ยจริงเหรอ
อ่ะ
ไหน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 
อ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยเอาตกมือ ไง เออจีอ่ะอ่ะเร็วเร็ว
นายดำน้ำไม่ถึง
โอเค
โอ้ขอบคุณมากเลยนะเออฉันให้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมไม่ขายหนึ่งวัน
ฉันก็ไม่ขายอะดิมานี่มานี่ฉันก็มีของจะให้นายนนท์
เออทุกคนครับ ก็ขอต้อนรับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับก็วันนี้เป็นวัน
เข้าสู่วัน
ศาสตร์จ
ศาสตร์จี
ี
นปกตินะคะเราเกิดวันศาสตร์จีนเองแหละ
น ใช่ครับเจ๊เขาเกิดวันศาสตร์จีน
นายนนท์ ฉันมีของจะให้
อะ อะไรเหรอ
มาหลับตา
โอเค ไหน
อ๋อหลับตาก่อนสิ
โอเคกินแอปเปิลทองแป๊บ
โอเคเอา
ผมหิว ไหน
ถอยหลังไปสิ
เจ๊ผมมีแอปเปิลทองแล้วแต่ขอบคุณนะ
ฉันให้หน้า
เดี๋ยวเก็บก่อน
อ่างเปาไหน
ดูซิเมืองเราอัปเดตอะไรเพิ่มมั่ง อุ้ย แล้วอะไรนี่เจ๊ใครทำอะไรเนี่ย เฮ้ ถ่ายคลิปกี่นาทีแล้วหนึ่งเอง ว่าจะปิดคลิปเลย โอ้ยเจ๊อะจามจาม
ว้าวตรงเอ้ยพื้นสวยนะ
ท้องสวยอะไรล่ะ
นายนนท์ฉันอยากลองกินเค้กอะวางเค้ก
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  โอเคเรียบร้อย
เค้กกินได้ปะเนี่ย
เค้กกินไม่ได้เจ๊ต้องรอให้หิวก่อนแล้วเราก็กดที่เค้ก
ก็เมื่อกี้ฉันกินไปแล้วเปล่าเพราะเมื่อกี้ฉันหิวอยู่นะนายนนท์
ห้ามทุบเหมือนเจ๊กดตอนหิว
รู้แล้ว
เจ๊ทับเอ้าเราไปตรงนู้นเมื่อไหร่
นี่ไงฉันกินไปแล้วครึ่งหนึ่งมาในบ้านในร้านนาย
โอ้ เมืองผมน่าจะยังไม่มีแหละเจ๊เพราะว่าเมื่อวานผมเพิ่งไปเมืองผมมาเองนี่แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันนะครับ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
แบบไม่โหลดโอเค
เอาแบบไม่โหลดเหรอเจ๊ ผมอยากลงลาวาจังเลยว่ามันจะเป็นยังไง ไม่วะไม่เสี่ยง
นายนนท์
แล้วนี่อะไรเนี่ย redstone ตรงไหน อืม redstone เอาไปตรงไหนดี
เอ๊ะเอ๊ะ
redstone
นายนนท์ฉันอยากไปเที่ยวบ้านนายอีกอะไปดีไหม
เจ๊เอาไว้พรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ่ายคลิปไป อาจจะเป็นคลิปการเล่น Roblox ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนใจบ้าง
ใช่
ก็
เบื่อเบื่อช่วงนี้เบื่อเบื่อ Minecraft นิดหน่อย
ใครที่ดูผ่านมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับ แค่กดไลค์ Subscribe ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ แค่ขอเพียงแค่ห้าไลค์ก็พอมั้ง
เราไม่มีคนดูเลยค่ะเรา
โอเคเรามาดูในโรงพยาบาล
พวกเราตัดต่อไม่เป็นนะคะ แต่เราตั้งใจทำเมืองและทำคลิปมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ลงมอดนะคะเพราะว่าอันนี้มัน
อุ้ยเออ
Minecraft ปลอมเนาะ ก็จะไม่สามารถลงมอดได้
ใช่ครับ ไป เราจะทุอุ๊ยอ๋ออ๋อเมื่อกี้ ก็ เอ้ย เดี๋ยวผมไปลองกินเค้กดีกว่าเจ๊
แน่นอน
อะไร เจ๊ครับ เจ๊
อุ๊บ
ผม แต่เจ๊ก็อายุใกล้ๆผมเลยนะ ประมาณสิบเอ้ย ไม่ใช่สิบสิยี่สิบกว่านี่แหละ ถ้าผมเลยนะ ผมจะเรียก เจ๊อะไรนะ ชื่อเนตใช่ไหม ผมจะเรียกเจ๊ต่อไปนี้ว่าเนต
โอเค
โอเคนะเนต
โอเค
เดี๋ยวไปกิน
มาเดี๋ยวฉันจะกินเค้กนะ
เอ็นเอ็นขอกินก่อน เอา
อ่ะ เค้กอยู่ไหน
เช็คมีเหรอไปทำฟาร์มก่อนนะ ก็ท่านผู้ชมคนไหนที่อยากให้เราทำอะไรก็
อืม
คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้เลยนะคะ คนที่ผ่านผ่านไปมาครับ
อื
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ทุบอะไร
มไม่ค่อยมีคนดูเลยนะเนี่ยช่วงนี้นายนนท์มาดูมาหาแม่ฉันหน่อย
ไม่เป็นไร เอาข้าวก่อน
ฉันมีข้าวมา
เออ
แม่จ๋า
เออ
โอ้ว่าไงจ๊ะลูก
โอ้โห
ฝากขายข้าวหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยจ้า มาสิจ้า
โอ้อุ้ย
โอเคค่ะแม่
พายเพิ่มสี่เลยอ่ะโอ้ยเก่งเก่งเก่งเอ้ยเก่งอะไรหรอ อืม
โอเคค่ะแม่เดี๋ยวหนูโยนไปให้นะ
อืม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  เออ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 
โอเคค่ะแม่ฝากขายด้วยนะคะ
โยนไปให้แม่สุดยอดเลย
ปิดคลิป
ปิดคลิปทำไมเจ๊อะไรนะเจ๊
ฉันพอแล้ว ฉันอยากไปพักผ่อนของฉันบ้างฉันเหนื่อย
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ